แต่ว่ามันขับรถบ้านดิ
สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง FC ทุกคน วันนี้
โอ้งานแรกแล้วนี่ก็ก่อนเพื่อปีใหม่
รวมพลครับผมมีอาจารย์ ผู้หยุดเพิ่นนะครับเนาะอาจารย์ขวัญเพิ่นครับ
ขันอยู่ดีก็
อาจารย์ขวัญอาจารย์
ตัวไง
ผู้ฝอยลมครับผม
ตัวกูตัวทาง
อาจารย์เก่งกับมาน้ำมูครับมื้อนี้
ว่าตัวไหน เนี่ยไอ้นี่มักนกก็
ขอ
สู้
นี่ครับคำผานครับนี่
คำผาน
เจ้าคำผาน
โอ้เป็นแต่ไปน้ำแต่คำผานมาเลย
บางยังก็
เพชรอีสาน
โอ้เพชรอีสานครับ
เพชรอีสานนี่แหละ ของแท้เลย
โอ้ นี่ครับ
แล้วบุกใส่หนีจังหวัดนี่
โอ้
นี่ก็เปิดเอากันอยู่นี่แหละ
คักกันเนาะ
โอ้ยมันบ่มาดอก
ฮะ
นี่เห็นบิน
นี่แหละมันอยู่หันไหม
บินเดิน
โอ้ย
มันอยู่หันมันบินขึ้นนั่นแล้ว
เป็นไงเพิ่นคือ
บ่มาแล้วผมมันลองเช็คแล้ว
เพิ่นคือมักยองเขาแท้
ว่า สร้างลงหลายตัวมันขันคนละมือหรอกมันถือคน
ตาย พอก่อนพอก่อน หมดแห้งนี่มันก็ท่านได้ลากน้ำมูจักเทื่อ
ครับเพิ่นเอานกไม้มาครับ
ของเพิ่นออกดูบ่บิน
ของอาจารย์ขวัญนะครับเนาะ
นกไม้นี่
ไม่นก 7 เดือนนี่
แล้วก็นกไม้มีแต่นกไม้ครับผม
สองตัวนี้นกไม้
อันนี้คือ
เห็นไหนครับมันได้บุก
เดินจังซี่ถ้ามีนกอีกต้องไงหลาย
ฮะ
ยืนจังไดนกก็เห็นกัน
เนี่ยใส่น้ำแท้ก็ได้
ใส่น้ำคันแท่หน้าหน่อยนี่แล้ว
บ่ได้ถากพร้อม
แม่น
ลักเลยลักเงาอยู่
เดี๋ยวเบิ่งไกลๆผมแล่นใส่กันน้อยครับ
เออนี่
บอกกัน
ขันแล้วเนี่ยคนเอาเฮียกินก็กินเฮียใช่ไหม
บอกกี่ขั้นได้นี่ต้นลักนึง ผมนี่บอกกี่ขั้นเอาไปกินเอาตัวนึง
เนี่ย
โอ้ย นู่นนี่ว่ามัน หมดทุกคนอยู่เนี่ยไปน้องร้อยหน่อยวะ
เดี๋ยวลอยมาเอา
ปีกายหมดปีเนาะ
มาที่ไรได้ตัวดูเทียเนาะ
ปีกาย
ตัวหนึ่งก็ได้ตัวหนึ่งก็ได้เนาะทีละ
เอา
ลังตัวก็ได้สามลังตัวก็ได้สอง
ยังใส่กิน เจ้าคือใส่ไก่แท้เดี๋ยวนี้ คือใส่นั่น นี่ ไฟมันอ้อมพ้นนี่
เอา บ่กูกับมึงบ่มึงกับข่อยบ่ข่อยกับเจ้าละ ว่าแต่มาเอานี่ เขตหัวหามนี่ต้นนี่ เห็นมั้ย เขตหัวหามนี่ต้นนี่
เขาปุ๊บเรียบร้อยแล้วติ
บ่กูกับมึงบ่มึงกับเขาบ่เขากับเฮาละติ
สายหมอบสายหมอบเป็นไง โอ้ เรียบร้อยเลยท่านี่ท่าเด็ดเลยตัวนี้ลูก โอ้ยเรียบร้อยเลยพี่น้องเลย พูน หางสีฟ้าเลยวะ โอ้เสียเสียนขนาดตกหล่น โอ้ย นี่ซื้อตัวนี้แหละ